สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับไกด์อัญชลีพรคงมีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาที่วัดบึงลัฏฐิวันนั่นเอง ซึ่งอยู่ในอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาที่วัดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านให้ไว้สำหรับสุภาพสตรีที่แต่งตัวไม่สุภาพนะคะ ไว้เปลี่ยนชุดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แรกของวัดนะคะ ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์พุทธคยานะคะ ซึ่งเป็นแบบจำลองมาจากประเทศอินเดียนะคะ ส่วนฐานนะคะก็จะเป็นดอกบัวสีขาว ส่วนด้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ส่วนปลายด้านบนนะคะ ก็จะเป็นพระมหาธาตุนครพนมนะคะ ส่วนด้านขวามือเรานะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นเทวดาอุ้มพญานาคนะคะ และส่วนด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นอสูรอุ้มพญานาคนะคะ ก็จะเป็นหัวใจพระพุทธนะคะ ด้านในนี้นะคะ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ และพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะจำแลงเหมือนเป็นบนสวรรค์นะคะ โดยมีเหล่าเทวดาเหล่านางฟ้านะคะ
วัดบึงลัฏฐิวันสร้างขึ้นเมื่อในราวปี พ.ศ. 2350 สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมากลายเป็นวัดร้าง จนกระทั่งในปี 2510 พระทวี ฐานทินโนได้ดำเนินการบูรณะวัดอีกครั้ง โดยให้นามว่าวัดบึง ต่อมาหลวงปู่ชา ให้นามตามสภาพแวดล้อมของวัดที่มีต้นตาลมาก จึงให้เรียกชื่อต่อท้ายว่าวัดบึงลัฏฐิวัน
พอเราเดินออกมารอบๆนะคะ ก็จะมีประดิษฐานพระเกจิชื่อดังในประเทศไทยของเรานะคะ บริเวณรอบๆด้านของพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วยกันทั้ง4มุมนะคะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธเมตตาชยันตีศรีโสพลอโยธยานะคะ หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำหัวใจพระพุทธที่เราบอกไว้ช่วงต้นๆมาใส่นะคะ ค่ะสำหรับวัดบึงลัฏฐิวันแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดสำหรับให้ผู้คนมาปฏิบัติธรรมกันนะคะ และจะเป็นวัดสำหรับสักการะบูชาพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะ ซึ่งอยู่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเอง สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็พาเที่ยวชมกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย